นะคะ2 นาที ว้า <laughs> นี่ถุงใต้ตาเหรอครับคุณพี่ ทาข้างเดียวไปเลยนะจะเห็นไหมเนี่ยทั้งปูดทั้งบวมทั้งชั้นนะอ่ะ เริ่ม
ระหว่างรอนะคะ เรามาทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้กันนะคะ ชื่อเต็มๆของมันก็คือ Jeunesse Instantly Ageless นะคะเขาบอกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่สำหรับผลิตภัณฑ์ดูแลผิวบริเวณรอบดวงตาและริ้วรอย ซึ่งถูกออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อดูแลบริเวณที่มีการสูญเสียความยืดหยุ่น ด้วยการพัฒนาสูตรอย่างพิถีพิถัน ผลลัพธ์ที่ได้คือริ้วรอยดูลดลง ความหมองคล้ำดูลดลง และอาการบวมของถุงใต้ตานั้นจางหายไป ให้ผลลัพธ์ชัดเจนภายในไม่กี่นาที แล้วยังสามารถใช้ลดเลือนบริเวณริ้วรอยบริเวณหน้าผากร่องแก้มได้ด้วยเช่นกัน เห็นผลในทันทีที่ใช้เช่นกันนะคะ มาดูตัวนี้ว่าส่วนประกอบที่สำคัญของมันคืออะไรนะคะ Instantly Ageless นะคะเขาบอกว่ามี Ingredient Active ของมันก็คือสารที่ชื่อว่า Argireline นะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นกลุ่มโปรตีนกรดอะมิโนที่มีขนาดเล็กแล้วก็มีความบริสุทธิ์นะคะถึง 80% เลยทีเดียว ช่วยให้เกิดการยับยั้งการทำงานของ SNAR Complex ส่งผลให้กล้ามเนื้อบนใบหน้าเนี่ยผ่อนคลาย ริ้วรอยต่างๆเนี่ยจึงดูลดลงนะคะเขาบอกว่าตัวนี้มีการทดสอบการยับยั้งการทำงานของ SNAR Complex ในห้องทดลองแล้ว แล้วก็การทดสอบเนี่ยต่ออาสาสมัครด้วยนะคะพบว่าริ้วรอยรอบดวงตาเนี่ยเฉลี่ย 17% เนี่ยดูลดลงนะคะภายใน 15 วัน แล้วก็ลดลงอีก 50% นะคะเฉลี่ย 27% ในอีก 30 วันนะคะ โอ้โห ส่วนในด้านความปลอดภัยนะเขาบอกว่าได้มีการทดสอบ การระคายเคืองและความเป็นพิษของผลิตภัณฑ์แล้วนะคะ โดยศึกษาผลกระทบต่อเซลล์ผิวกันเลยทีเดียว ยีนเลยทีเดียว แล้วก็เซลล์ผิวที่บอบบางอย่างในช่องปากเนี่ยเขาก็เอาไปทดลองนะครับ ผลการทดลองนะคะ สรุปว่าไม่พบอาการระคายเคืองและความเป็นพิษใดๆทั้งสิ้นนะคะ
นี่นะคะผ่านไปแล้วนะ2 นาทีนะเนี่ย ดูซิ จากที่ข้างนี้นะเคยเป็นแบบเป็นสองชั้นเหมือนข้างนี้เห็นไหม ตอนนี้มันก็จะแบบเนียนเรียบขึ้นเลยปรื๊ดขึ้นเลยทันทีเห็นไหมนี่แต่ว่า ถ้าดูดีๆนะ เกลี่ยไม่ดีมันจะเป็นคราบๆเห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นคราบๆเป็นเส้นๆเนี่ยเพราะฉะนั้นตั้งแต่แรกนะต้องเกลี่ยให้ดีตั้งแต่แรกนะคะ เนี่ย เห็นผลแล้วเนาะ นี่อ่ะดูไกลๆดูใกล้ๆดูไกลๆเป็นไงต่างไหม